มาให้อาหารปลาเด้อค่ะ นี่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 มาให้อาหารปลาเนาะปลาตัวใหญ่แล้วเนาะค่ะ นี่แหละเลี้ยงปลาเนาะเลี้ยงปลาก็ได้กินปลานี่ล่ะเนาะมื้อนี้ตอนเช้าเนาะ Kaikhan Banthung มาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเนาะกะมาแวะให้อาหารปลานำเนาะค่ะกะอยู่อยู่นี่ล่ะเนี่ยนะอยู่ตามคลองน้ำนี่ล่ะตามคลองน้ำตามหัวตามสวนของเฮานี่ล่ะนะเนี่ยตามคลองของเฮานี่ตามคลองน้ำของเรานะเนี่ยเบิ่งมาเบิ่งปลาเด้อมาเบิ่งปลาปลาน่ะโตใหญ่แล้วนะโผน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 แย่งกันกินอาหารแล้วตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วนี่ปลาที่เฮาปล่อยไปตัวละหนึ่งบาทนั่นล่ะเดี๋ยวนี้นะใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะพามาให้อาหารปลาเนาะค่ะโพดตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วอยู่ในหัวในสวนของเฮาเขาออกรวงแล้วเด้อค่ะเบิ่งบัวเบิ่งบัวบัวสวยมากเลยตอนเช้าเช้านะบัวหลวงเฮาก็มีการปลูกบัวหลวงไว้น้ำเนาะปลาปลาโอ้ยกินเบิดเร็วเร็วเพิ่นโตใหญ่หว่านไปเท่าใดก็กินเบิดเร็วเพิ่นโตใหญ่แล้วโตใหญ่แล้วบรรยากาศตอนเช้าเด้อค่ะเด้อบรรยากาศตอนเช้ามาให้อาหารปลาเนาะค่ะเนาะอยู่โคกหนองนาเฮานี่ล่ะอยู่หัวอยู่สวนเฮานี่ล่ะนี่ล่ะอยู่บ่อปลาเฮานี่ตามคลองน้ำนี่เฮาปล่อยปลาไปเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะแย่งอาหารกันแล้วเนาะค่ะปลาเรานะปลาปลาเนี่ยพามาให้อาหารปลาเนาะค่ะเนาะตอนเช้าโตใหญ่แล้วเราก็แย่งอาหารกันกินแล้วน่ะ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 นี่แหละพูนไอ้บรรยากาศบ้านบ้านหน้าเนาะบรรยากาศบ้านนอกของเฮาเขาออกรวงแล้วเขาออกรวงแล้วนี่นะที่เห็นนี่เนาะเขาออกรวงแล้วอยู่ข้างปลาเฮานี่ล่ะพูนพูนพูนเบิ่งปลาติล่ะตัวใหญ่แล้วจ้าอืมโอ้ยปลาซิวก็หลายหลายพูนตัวใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะปลาเฮา